นมัสการครับปู่ครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
โอ้มื้อนี้ส่งว่างเนาะเห็นซุมื้อมาก็ยังเห็นคนเต็มแน่นเอียดเลยธรรมทาดูดวง
มื้อนี้ มื้อนี้ว่าง มื้อนี้ว่างเพราะว่าบอกโยมว่ามื้อนี้ขอหยุดซะก่อนเด้อวันโกนถึงสิ้ได้
โอ
โกนผมโกนหยังไงนะ
โอ
ก็เลยบอกว่า
้
ขออนุญาตเด้อมื้อนี้จะฟ้าวเข้ามาต่ออาตมาอยู่องค์เดียวตอนนี้ก็ได้โกนผมนะ
ครับผมโอ้แม่นอยู่มื้อนี้ศีลใหญ่โกนผมเนาะปู่เนาะ
มื้อนี้วันโกน
ครับผม
มื้ออื่นวันพระ
ครับ แล้ววันนี้ จังว่าปกติผมเข้ามาคือยังเห็น พี่น้องเฮาเข้ามาดูดวงได้ล่อคิวดูนั่งถ้า เป็นเที่ยละ10เที่ยละ20พุ่นซั่นดอกผมว่ามื้อนี้คือช่วงว่างซั่นดอกผมก็เลยสงสัย
อ๋อ นั่นล่ะคือช่วงว่างคืออาตมาปฏิเสธเพิ่นไปเท่าก่อนอย่าฟ้าวมาเถาะมันเป็นวันโกน
ครับ
วันโกนวันพระ
ครับผม เอาแล้วบัดนี้ปู่คือ ได้ยินเขาเจ้าว่าสร้างเฮ็ดอยู่นี่สร้างเฮ็ดไอ้กุฏิ คือว่า ปู่ฝัน ข้องเก่า3คืนเป็นแต่ได้เลขได้เบอร์บ่ปู่ฝันลักษณะใด
ก็ฝัน3คืนติดกันล่ะโยม
ฝันข้องเก่าบ่ปู่
ผ่านห้องเก่า ฝันที่อาตมาสิบอกคือสิเขียนล่ะ
ห่วย ความหมายนี่ฝันลักษณะใดหรือฝันว่าได้เลขได้เบอร์นี่บ่
ฝันเป็นตัวเลขเลยโยม้
โอ ย วันนี้เอาคักเด้อปู่เด้อ
จังว่ามันนี่คือว่า
ให้ฐานพระประธานเฮาแล้วเด้อ ให้กุฏิเฮาแล้วให้หลายสิ่งหลายอย่างเฮาแล้ว
แต่พระผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงนำก็แปลกอยู่คือกันเด้ที่อาตมาฝันอาตมาก็บ่ได้บอกเพิ่นดอกมีแต่บอกว่าเอ้าคือยังเป็นตัวนี้
ครับ ครับ
ผู้ใดมาจุดธูปก็เป็นตัวนี้หมด เขาเจ้าเอาธูปมาทางอื่นก็เป็นตัวนี้หมดเขาเจ้าเอาธูปมาถวายก็เป็นตัวนี้หมดก็ยังงงอยู่นี่
เอ้า โอ้หมายถึงว่าคนที่มาดูดวงแล้วเพิ่น มาจุดธูปเนาะจุดธูปไหว้พุทธโสธรแม่นบ่แล้วเพิ่นก็ขอโชคขอชัยภูมิพร้อมเพิ่นก็เลยมาจุดธูปเสี่ยงทายแม่นบ่ปู่
เรื่องเพิ่นบอกว่าอิหยังก็ทางเข้ามา สิมีอิหยังล่ะหลักกิโล
หลักกิโลที่ทางไอ้เข้ามาสถานธรรมมีหลักกิโลอยู่หั่น
หลัก ก็เป็นตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าออกดีดีแล้วจังเพิ่นมาเห็นเอ้าคือจังเลขปูแท้ว่าซั่น
บ่ เอ้า ครับเอ้าสร้างว่าแต่เหรอ
เอ้าคือจังว่าคือจังเลขปูที่ปูให้ไว้แท้ว่าซั่น
อ๋อมันมาบังเอิญตรงกันคักปานนั้นบ่
เป็นมาบังเอิญจะได้ว่าอาตมายังงง
เลขหลักกิโลก็แม่น
เลขหลักกิโลก็แม่น
ผู้มาจุดธูปก็จุดธูปได้ตัวเลขหลักกิโลนี่ล่ะ
เลขตัวหลักกิโลล่ะ
จักว่าจักกี่คนจุดก็มีเลขนี่
ตัวเดียว
โอ้สร้างเป็น
น้อยหนุ่มกุมารมากก็คือกันผู้เฒ่ามากก็คือกันเอ้าคือว่าจ้ริง
บ่ โอ มันสิเป็นเลขบ่ปู่
อาตมาก็ได้ จังว่าอาตมาก็ได้ตัวนี้
มันสิเป็นซะบ่รางวัลที่หนึ่ง
จังว่า มันนี่คือบ่ล่ะโยม
โอ้ยสิเป็นจังบุญจังกุศลให้เป็นได้แม่เนาะปู่เนาะ
เพิ่นก็มาบอกเที่ยเดียวแล้วเพิ่นก็บ่เว้าหยังหันหลังบอกพร้อม
ให้ว่าคนที่มาบอกไอ้ในฝันเนี่ย
เป็นผู้หญิงหันหลังพร้อม
โอ้เป็นผู้หญิงหันหลังพร้อมเป็นคนเฒ่าคนแก่ซ้ำใดปู่ในฝัน
คน คนอายุหลายละ70กว่าปีละ
เห็นเป็นทั้งหลัง
เห็นเป็นข้างหลัง
แต่งตัวลักษณะใดปู่
แต่งตัวแบบคนโบราณโยม
แต่งตัว
ใส่เสื้อขีใบเขียวตองอ่อน
โอ้ใส่เสื้อเขียวตองอ่อนห้วยว่านั่งตานี่บ่เนาะบัดนี้
ใส่เขียว จักแล้วมันสิมีอยู่บ่แถบนี้ก็ได้นางตานี่
มันบ่มีต้นกล้วยตานี่ที่น้ำมันนี่ก็ได้
อาจจะเป็นทางอื่นก็ได้หรืออาจจะเป็นอันไหนเพิ่นมาบอกก็ได้ก็บ่จัก
ครับผม
อาจจะมาสร้างปฏิบัติธรรมนำอยากสร้างนำก็เลยสิมาบอกโชคบอกลาภติ
โอ้ อยากร่วมบุญร่วมกุศลเนาะโอ้ยสาธุมาร่วมบุญร่วมกุศลมาบอก มาให้ได้โชคได้ชัยให้ FC เฮาถือกันแตกตึมๆในแม่เลขนี่เนาะปู่เนาะ เอาแล้วก็ได้เอ้าปู่เขียนเอาบ่ปู่เดี๋ยว
ก็ท่านได้เขียนแล้วให้ผู้ใดเลยสิเขียนให้
หากระดาษมาแม่
หากระดาษมาโยมเอ้ย
หากระดาษมาให้ปู่เขียนให้ซะ
ว่าปกติก็บ่ได้สัมภาษณ์ผู้ใดก็ข้าหมกมุ่นเบิ่งแต่ดวงนี่ล่ะ
ครับผม
นี่มื้อนี้ว่าง ขอเวลาเพิ่น ทางโทรศัพท์บ่ก็บ่ว่างล่ะโยมทางโทรศัพท์ก็โทรมาอยู่คือเก่า
จังซั่นตัวดูแม่นไรก็ได้ปู่เอ้ย
ว่างไหมโยมผู้เพิ่นมาเมื่อวานคือกัน เพิ่นว่าอาจารย์ได้อย่างงานอาจารย์ที่อาจารย์บอกได้แล้วว่าซั่น ได้งานใหญ่ว่าซั่นเพิ่นก็ว่า
ครับ
เพิ่นเอาของมาถวายนี่ก็ได้
โอ้ปู่ดูว่าเพิ่นสิได้ได้รับงานใหญ่
งานใหญ่สิได้งานใหญ่ไปโลดพากันไปโลดที่เขา
ได้งานใหญ่สิเข้าวันเถาะ
ปกติเพิ่นสร้างสะพานนะ
ครับผม เอา คือว่ามาเมื่อวานนี่มีผู้ฝันเกี่ยวผู้หญิงนำบ่ เพิ่นบอกลักษณะแม่หญิงบ่เป็นผู้เดียวกันบ่ครับไอ้ใน
บ่น่าสิเป็นผู้เดียวกันโยม
ครับ
เพิ่นก็ฮู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงอาตมาก็บ่ได้ใครสนใจเพิ่นหลายปานใดเพราะว่าคนมันหลาย
ครับ ไอ้นิมนต์ปู่เขียนเขียนให้เนี่ยเดี๋ยวผมสิมาลอกเอาดอก เอาเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ นี่ละให้ได้โชคได้ชัยนำกันนี่ละหมู่เฮาก็ได้ ตัวเดียวโคโลเลยบ่ปู่
เขียนตัวนี้ตัวเดียวโคโล
ปาดโธ
โยม
ตัวเดียวโคโลนี่เอาลอกมานี่
เนี่ยคือว่าได้ตัวใดอีกสันว่าบ่มัก
อีกตัวนึงคือหมายว่าอีก3มื้อมา
โอ้
ฝันอีก3มื้อมาแต่เพิ่นมาบอก
บ่
ว่า20เด้อว่าซั่น
เนี่ย
บัดที่นี่ก็
20 เขียนใส่นำเนี่ย
อาตมาก็เลยบอกว่าอาตมาคือบ่มักแสดงโยมอาตมามัก21เนี่ยว่าซั่นในฝันน่ะ เพิ่นบอกอยู่20อาตมามัก21ว่าซั่น
ตกลงสิเขียน20หรือ21บัดนี้ปู่
ก็แล้วแต่เขียน2ตัวก็ได้เพราะมันเลขตัวเดียวกันนะโยมเพราะว่ามันเลขบ่ได้เปลี่ยนไปหลาย คือมาซื้อขึ้นซื้อลงละมั้งเพิ่นอาจสิว่าในใจของในจิตของอาตมาโอ้ย20เจ้าของพันมามัก21ว่าซั่นบัดที่นี่โยมไปตักบาตรฮู้จักบ่ปกติบ่เคยมีผู้ใส่เงินเด้ มีมื้อนั้นมาใส่ให้20 บาท
โอ้
เมื่ออาตมาฝันน่ะ
โอ้
ปกติว่ามีเอามันเป็นความบังเอิญบ่ปกติเขาบ่ได้ใส่เด้เงินเขาจะใส่ของอยู่ของกินพอ
ครับ
มันจังไดเพิ่นเอามาแบ่ง20มาใส่ให้ห่วยมันก็ยังความฝันเมื่อคืนที่น้อวะ
ห่วยบ่แม่นน่ะบ่เอา ลองเบิ่งเนาะจังไดก็โอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้เฮ็ดฐานพระพุทธโสธรไว้แน่เนาะเบิ่งดูนี่ตั้งเกียร์ขี้ดินล้อมอ้อมอยู่ไว้แล้วก็ได้โอ้ยจะเหลือตนซาด เอาเด้อปู่ พระพุทธโสธรนี่จังไดก็ ดลบันดาลให้
อันนี้มันตรงกับเลขหลักกิโลพร้อมนะโยมเด้อ
เลขให้เบอร์เขาเนี่ยเด้อ
เลขที่อาตมาเขียนไว้นะเพิ่นก็บอกว่านี่ออกดีดีซั่น
เลขหางเดียวจ้อยแม่เนาะฮะ
573ว่าซั่น
573
ของเพิ่นหลักกิโลเมตรเท่าใดบ่รู้เพิ่นว่า73 37มั้งแม่นบ่
ครับผมกับโอ้มาตรงกันผู้จุดธูปก็เป็นตัวนี้ว่ะที่ปู่
อันนี้นี่คือกันนี่เพิ่นมา ตัวนี้แหละ
จุด
73
มันล่มไปล่ะ
ยังอยู่น่ะ
โอ้ยังอยู่73173บ่ปู่
อันนั้นอยู่ในธูปเพิ่น
โอ้ยังอยู่
ธูปเพิ่นเอามาถวายอาตมาโอ้
ครับผม
บุญมาวาสนาเพิ่นแสดงว่าเป็นตัวนี้ยังเป็น73อยู่คือเก่าของเพิ่น
โอ้ยโหราศาสตร์ตาทิพย์งวดวันที่16ธันวาคม2566ครับพี่น้องครับผม ซึ่งปู่กับฝันได้นะ ปู่ฝันได้3คืนติดนี่ก็คือ573ซึ่งที่เป็นไปได้น้อยมากซ้ำใดนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ พินิจพิจารณาดีๆปู่เพิ่นก็บ่ได้การันตีว่ามันสิออก 100% 100,000% ปู่เพิ่นก็บ่ได้ว่า ฉะนั้นแล้วแต่ดุลพินิจพ่อแม่พี่น้องที่สิพิจารณาเอาครับผมเลขมันมีถูกมีผิดเด้อชอบกระจัดขัดกระพานครับผม ในส่วน2โตนะครับปู่เพิ่นก็ได้มาเป็น20กับ21ครับผม ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม ส่วนตัวเลข งวดวันที่16นะก็มีซ้ำนี่สำหรับผู้ที่อยากโทรมาครับผมอยากโทรมา ถามหลวงปู่โดยตรงนะครับเบอร์โทรก็มีตามนี้ครับ084 230 0423โอ้ยว่าแม่น084 230 0432ครับผม นี่แหละคันอยากโทรถามหลวงปู่ก็ได้หรือว่าผู้ใดอยากตรวจเช็คดวงชะตานะครับสำหรับผู้ที่อยาก มาขอเลิกนะครับว่าจะเป็นเลิกแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เลิก ปลูก เฮือนปลูกซ่านหรือว่าอีหยังต่างๆนานา ธุรกิจการงานอีหยังต่างๆนานาครับผมหรือว่าอยาก มาดูดวง มา ตรวจดวงชะตานะครับอยากเข้ามาเองบ่ โทรถามทางปู่กับเบอร์นี้เลยครับผม เบอร์นี้ตัวละเนาะปู่เนาะแม่นบ่
เบอร์นี้เลยโยม
เบอร์นี้เนาะคือ084 230 0432เนาะปู่เนาะ โอ้ตัวหน้ากับตัวหลังนี่32 23ไปกลับเลยตัวนี้ เอาเห็นทุกคนแล้วล่ะ เห็นไว้แคปจอไว้ แล้ววันนี้ว่าเพื่อนเลขนี่โดยส่วนมากปู่ถ้าเคยฝันลักษณะนี้มีเพื่อนมาฮ้องบอก ตั้งแต่มาอยู่นี่นี่เพื่อนมาฮ้องบอกจักเที่ยไปปู่
ก็บอกแต่90
บอกแต่90ที่มาฮ้องบอกเนาะ
ที่มาฮ้องบอก แล้วก็มาจุดธูปมันได้917แต่เที่ยวหลังมาพา231มันก็ออกประมาณ917
โอ้
มันก็มาพา231ที่จริงอ่ะผู้อื่นผู้เพิ่นได้เนี่ย917 มันถึงทั้งล่างทั้งเทิง
ครับผม
อันนี้เป็นความบังเอิญที่ผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงเพิ่นมาจุดธูปได้ตัวนี้ เพิ่นว่าญาติพี่น้องล้มหายตายจาก
ครับ
เพิ่นก็ได้ตัวนี้เพิ่นได้173คุณโยมแต่ว่าอาตมาเพิ่นฝันได้ตัวนี้ก็แค่นี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นมาแต่มัน73มันตัวเดียวกัน
ครับ
เพิ่นว่า เพราะว่าได้มายามใดก็ได้เขามาจุดเมื่อวานนี่ก็ยังได้อีกเพิ่นเอาธูปมาถวายกับบ่ทันได้จุดเด้เพิ่นไปแล้วก็พากันจุด จุดแล้วก็ยังมาขึ้นของเพิ่นอีกอยู่เอา
โอ้
โยมก็เบิ่งตินี่ก็ยังมากินขึ้นเลขของเพิ่น
73เนาะปู่เนาะ
เพิ่นก็เลยเว้าทิ้งท้ายก่อนมาที่ไป ทางเข้ามาหลักกิโลเมตรมันเป็นเลขตัวนี้
ครับผม
หลวงตาว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
ก็ลองเบิ่งโยมอย่าสิไปเสียหลาย
ครับ
ของมื้อนี้
เอาถือผิดกับผิดหน้าเอาซั่นตัวเนาะเนาะปู่เนาะแต่ว่าก็ข้อดีก็คือเลขปู่บ่หลายตัวนี่ล่ะ
แค่นี้ล่ะให้
เลขสูตรไอ้6ตัวปู่เฮ็ดไว้ไปเลขสูตรเลขคำนวณปู่เฮ็ดไว้ไป
ก็เฮ็ดไว้แล้วก็เลยเห็นว่างวดที่แล้วมันบ่เข้าก็เลยบ่อยากบอก
เอาก็บ่เป็นหยังดอกก็มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะเดี๋ยวอีกจัก2-3มื้อผมก็สิจ้อมือก็สิมาขอปู่เด้อว่าเพิ่นเลขไอ้คำนวณเดี๋ยวคันสิลงในคลิปเดียวกัน FC เพิ่นสิสับสนสินะ
แม่นเอาเลขฝันไปซะก่อน
ครับผม
ให้ฝันอยู่ฝันกินไปซะก่อนโยมเอ้ยตอนนี้
<laughs> เอาวันนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้เนี่ยพอสมมาภาคควรแล้วเนาะปู่นะขอบคุณปู่หลายๆครับผม
เจริญพรโยมเจริญพร